โอเคครับผม
Place before a few months ago.
ก็
Some guys
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปทีหลังแล้วกันหลังจากที่มันพูดเสร็จเพราะว่าเสียงมันเบาแล้วมัน
Place is huge.
แทบจะไม่ได้ยินอ่ะโอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม
Guy sounds
นึกรู้อยู่ในหมอรักเกิดรายการเกมที่ผมแล้ววันนี้เราก็ไปที่เกมมีชื่อ
Calls nine one one himself. Tells the fucking cops that it defused their own bomb.
ว่า E.O.Dead นะครับผมเกมแนว horror เกมมันจะมา cast กันในวันนี้
Guy complains he's gotta get go, so can't
ครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยว่าเกมนี้จะ
shit.
น่ากลัวและหลอนขนาดไหน
Bomb training bunker.
เกมนี้มีเนื้อเรื่องและเนื้อหาอย่างครับผมนะคุณสามารถเรา research ได้ฟังหน่อยครับ
So, you're not gonna have backup.
ฟังฟังเขาพูดกันดีกว่าพี่
We won't be able to get our guys out of that middle of nowhere bunker for at least an hour.
เออเขายังพูดไม่จบโอเค เสียงเออ ทำไมรถมันสั่นๆนี่เรา
Dude says he left some puzzle or some shit that can uh, disarm the bomb. It's just
คือเกมมันไม่มีซับ นะฮะ
เหมือนว่าเราจะต้องไปปลดระเบิดสักอย่างใน
so I don't know. These guys forensic services.
หืม
Watch out if I were you.
บังเกอร์สักอย่างที่จับใจความได้นะเสียงแม่งมันเป็นเสียงเหี้ยมึงเป็นเป็น
Uh, just be careful and fuck.
มันฟังไม่
เสียงเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
คออักเสบหรือไงก็ไม่รู้คือฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
เหมือนเหมือนเขาคุยเหมือนก็คุยกันผ่านวอลเหมือนเราเป็นพวกหน่วยแบบกู้ระเบิดอะ E.O.D อย่างเงี้ย
อ๋อหน่วยกู้ระเบิดอ่ะอ่ะอ่ะโอ้เปลี่ยนอาชีพอีกแล้วเหรอ <laughs> เปลี่ยนได้ทุกทุกแนว
เนี่ย เขาบอกว่าถ้าสรุปมันคือฉันกำลังเข้าใกล้บังเกอร์แล้วมันมีบางอย่างผิดปกติมากฉันได้ยินเสียงเขาหัวเราะเขาต้องการให้ฉันไปที่นั่น
อืม
โอเค
อ๋อประมาณนี้ใช่ไหมโอ้เนื้อเรื่องสั้นๆอ่ะก็คือ อะไรอ่ะ
left click เพื่อกดคลิกซ้ายเพื่ออ่าอ่า interact กับ puzzle แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งด้วย
อืมมี pattern
เฮ้ยเสียงอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย อะไร
เสียงไมค์พี่มันมีอะไรเกลือๆไอ้เหี้ย
ฮัลโหลฮัลโหล หายยังหายยัง
มันมีแบบเนี่ยมันคนเคาะอ่ะ เป็นอย่างนี้จริงๆเว้ยอะไรวะ
หายยังหายยังพี่ไม่ได้ทำอะไรนะ
หายหายแล้วหายแล้ว
โอเคโอเค
เหี้ย
เฮ้ยอะไรวะเปิดมาก็ร้อนแล้วอ่ะกดคลิกขวา
อะไรวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีอีกแล้วมีอีกแล้วเนี่ยกดที่ขวาเพื่อใช้ taser ปืนช็อตไฟฟ้า
คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เสียงกูไม่เสียงกูอ้าวเหี้ยแล้ว
หา หายแล้วใช่ไหมหายแล้วใช่ไหม
หายแล้ว
โอเคโอเค ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องต้องลองฟังตอนที่อัดเสร็จนะครับผมท่านผู้ชมครับผมก็ไม่ไม่ได้ยินอะไรเลยโอเค
แต่มาเยอะแบบมา
ไปเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะเรื่องเสียงค่อยว่ากันเนี่ยโอ้โห
เหี้ยนี่มันเคาะอ่ะ
ข้อไมค์ อย่างเงี้ย
เออ
แบบนี้เลยใช่ไหม
ไม่เหมือนแบบเหมือนมือแมวเคาะอ่ะจริงมันมันมัน
เฮ้ย ท่านผู้ชมดูไมค์ผมนะผมไม่ได้ไปแตะไม่ได้ไปอะไรมันไมค์มันอยู่เฉยๆนะไม่ได้ไม่ได้มีขยับสายไม่ได้มีอะไรนะ
อ่ะเราตัด footage ตรงนี้แล้วแล้วเราไปฟังก่อนแล้วค่อยมาต่อ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมขอแวะไปฟังแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวค่อยมาเริ่มกันใหม่นะครับผมโอเคครับ โอเคครับผมก็กลับมากันต่อครับผมก็ตะกี้นี้คุณสมาวรู้สึกเหมือนจะได้ยินเสียงเอ่อไมค์ผมมันเหมือนแบบเสียงเคาะกึกกึกแต่จริงๆแล้วมันคือ เสียงนี้ครับตอนแรกโอ้โหตกใจเลยเฮ้ยอะไรวะเกิดอะไรขึ้นผีหลอกเหรอไม่ใช่ครับผมมันคือเสียงเท้าของเราเองนะครับแต่คุณสมาวได้ยินแล้วคิดว่ามันเป็นเสียงเคาะจากไมค์พี่อะไรงี้นะครับผมก็คือเสียงเดิมมันดังมากนะฮะ
เกิดอะไรขึ้นในถังเลยแล้ว
เฮ้ยไอ้เชี่ยเวลามันเดินอยู่
อ่าอ่าเอา
ว้าย
puzzle เร็ว puzzle
มึงเริ่มไหมล่ะอุ้ย
เฮ้ยนี่ซอซอไอ้เหี้ยซอ
ไอ้เชี่ย โยหัวเลยชาวล็อกชาวล็อกเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรทำอะไรก่อนทำอะไรก่อนทำอะไรก่อน
มึงเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย อ่าไปไปสายเขียวไปสายเขียวกันไป
ไปไปเขียวก่อนไปเขียวก่อนค่อยๆไปทีละสายอุ้ยชิบหายเวลามันเดินอยู่
อ่าเขาเอ้ยดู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 อ่าเปลี่ยนเป็นโค้ด
อ่า
binary code ยี่สิบหกอะไรวะ
ให้มันเป็นยี่สิบหกต้องทำให้มันเป็นยี่สิบหกต้องบวกลบคูณหารให้มันเป็นยี่สิบหกอะไรประมาณนี้
อ๋อ เดี๋ยวดูค่ามันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูก่อนเปิดให้หนึ่งทั้งหมดเลยเปิดหนึ่งทั้งหมดเปิดเป็นหนึ่งทั้งหมดเปิดเป็นหนึ่งทั้งหมดอ่ะกดกดหนึ่งทั้งหมดปุ๊บเดี๋ยวเรามาดูอันแรกอันแรกมันลบเท่าไหร่
อ๋อเปิด โอ้อันนี้ลบเยอะ
อันแรกลบไปสิบหกอ่ะกดขึ้นกดขึ้นกดขึ้นกด อันนั้นอันที่สองลบไปแปดป่ะ
แปดแปดแปดโอเคแปด
แปดแปดอ่ะหกแปด
อันนี้สี่
อ่ะสิบหกแปดสี่
สอง
สิบหกแปดสี่สองอ่ะ
หนึ่ง
หนึ่งโอเค
โอเค
อ่ะสิบหกก่อนสิบหกก่อนเอ้ยสิบหกเอ้ยสิบหกไม่ได้ห้าบาทสิบหกแปดใช่ป่ะเอาเอ้ย
แปดแปดอันนี้ป่ะเอ้ยไม่ใช่แปด
เอ้ยอันนี้แหละไม่ไม่อันอันนี้ขึ้นอันนี้ขึ้นอันนี้ลงแล้วก็อันอันหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งอันอันอันสุดท้ายอ่ะอันสุดท้ายอันสุดท้าย
โอ
เออ้ได้แล้วได้แล้วไปไปไปต่อไปต่อ
เจโด แค่นี้นะคงคงไม่ต้องกดอะไรนะโอเคโอเค
โอ้แค่นี้ ไม่ต้องกดแล้วมันดับแล้วไป
อ้าวเฮียอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไมทำไมมึงตีกูทำไม เฮ้ยอะไรวะ
เป็นสายแดงเป็นสายอะไรวะตัวอะไรอ่ะ
เชี่ยอะไรมองมันอยู่ดีๆก็มาตีเราเฉยเลยเลือดอาบเวนต้องหนีมันด้วยอ๋อ อะไรวะเนี่ยโอ้โหต้องเดินทาง
มีด้วยเหรอโอ้โหทางอย่างเหี้ยเลย
อ๋อ puzzle ก็คล้ายๆกัน
อันนี้ก่อนก็ได้ อ๋อเหมือนกันหมด
อ่าแต่แต่การบวกลบนี่
เอาให้เป็นแปดอ๋อแล้วก็เดี๋ยวเราลบอันอันนี้อันนี้ถูกแล้วอันอันอันแรกแล้วก็ไปสองสุดท้ายกดสองสุดท้าย
เฮ้ยมัน
อุ้ย
สิบแปดนะ
อ๋อมันสิบแปด
เอาใหม่ใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ ลบให้หมดเฮ้ยมา
เฮ้ย เชี่ยอะไรโอ้ยมัน
อะไรวะตัวเหี้ยเลยวะ
เหมือนมันมานี่เราเฉยๆเฮ้ยสิบแปดนะ
เฮ้ยยบลบเลยเยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไปไปสายแดงไปสายแดงไปสายแดงเข้าไปเข้าไปอีกไม่ใช่ทางนี้
ไปต่อ เฮ้ย
เหี้ย อุ้ยอย่างเร็วเลย
โอเคโอเคเกมนี้ไม่มีการตัด
อ๋อไม่ไม่ดูแล้ววิธีคือเราต้องยิง taser ใส่มันไงคลิกขวา
อ๋อ
ช็อตไอ้นั่นไอ้เหี้ยอ๋อ
เรามีที่ช็อตอยู่นี่วาก็ว่าอยู่ทำไม
คุณลืมไปเลยมัวแต่
เออต้องช็อตมัน
งานแก
ช็อตผีนะครับท่านผู้ชม ระหว่างที่มันกำลังมาไล่เราเราต้องช่วยตัวประกันด้วยนะครับ ระหว่างนั้นมันจะมีผีโผล่มาเราก็เอาที่ช็อตไฟฟ้าไปช็อตผีเออนะครับโอ้มีเวลาห้านาที
อุ้ยมัน random นี่หว่าใช่มันน่าจะ random ทุกตาแน่เลย
อ๋อ
ชิบหายแล้วโอ้เมีย เขาบอกว่าเล่น pattern อ่ะโอ้ต้องดูประจำ pattern มันอ่ะกดไป
โหมอง มองยากอยู่นะเนี่ยมันขึ้นมันยิบยับอ่ะ อ้าวชิบหายแล้วอะไรวะตืดตืด
เหลืองว่ะ
เออใช่ใช่ เหลืองเหลืองสอง
เหลืองเหลือง แดง
เย็ดแอร์มาจีเนียน
โอเค เตรียมตัวช็อต
เออเออช็อตช็อต
โอ้ยเหี้ยอันนี้ยาก
โอ้ยากยากอยู่มันต้อง
มาแล้วช็อต
มาไม่ได้แดกโอเคไปแดงไปแดง
เออ ไปแดงไปแดงไปแดงโอเคตั้งสายไม่ได้รันเหมือนกันทั้งหมดแต่ว่า puzzle เปลี่ยน
อ๋อ ใช่ <laughs> puzzle เปลี่ยนโอ้เกมนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะท่านผู้ชมต้องมีการใช้
เฮ้ยเอาเมื่อกี้เอาอันเมื่อกี้ดีกว่าเมื่อกี้ง่ายกว่า
เออนั่นง่ายกว่ามันบวกลบถ้าเออเฮียอะไรวะเนี่ย
ตัดสายแอล
อะไรวะ
ดับเบิลยู อาร์หนึ่งตัดเหลืองหลังจาก ตัดเหลืองแล้วจะตัดฟ้าฟ้าตัดอันที่สองตัดส้มตัดเขียว
อะไรวะ
อันที่สามตัดอ่าส้มเป็นอันสุดท้ายโอเคเดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
ตัดอ่าอุ้ยมามาแล้วเสียงช็อตโอเคโอเค
อืม
อันแรกนะ โอเคมันไม่มา เหลืองหลังจากฟ้างั้นฟ้าฟ้าต้องขึ้นก่อน แล้วก็เหลืองเหลือง
อ่า
เดี๋ยวเอ้ยกลับไปดูเขาบอกว่า orange สุดท้ายฉะนั้น
อ๋อ
เดี๋ยวเขียวอ่ะอันอันสองอันสุดท้ายคือเขียวกับส้มทีเนี้ยเราต้องเฮียต้องเสี่ยงอ่ะ ไม่ไม่อย่าเพิ่งเขียวส้มนะอย่าคือตอนนี้คือเราแดงกับน้ำเงิน
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าจะเลือกต้องสิมันโป๊ะเหี้ย
พูดมาเฮียงั้นเอาแดงก็แหละลองดูแดง
เสียงนะ เอ้า
เฮ้ยแดงน้ำเงินแดงแดงน้ำเงินปุ๊บ เขียวส้มเขียวส้ม
โอเคดับไปแล้ว
โอเค
ต่อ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 
เตรียมตัวรอช็อตมาเลยเดี๋ยวมันจะมาแล้ว
โหมันต้องถ้าเล่นนี้ต้องต้องรอ
เอาเมื่อกี้มันสื่อชื่ออะไรวะ
มีแต่เสียง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ชี้เกือบ กดซ้ำได้ไหม อะ
เอาผิดเลยเฮีย อะไรคืออะไรอ่ะ
ก็คือดับดับไปเฉย
มันน่าจะลดลดเวลาป่ะมันจะลดเวลาป่ะ
อ๋อสงสัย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 
ดูเวลากลับดูเวลาก่อนไหมกลับดูเวลาฝั่งนี้แหละเออ
อ้าวมาสิโอโอเค
กลับไปดูเวลาก่อนไปกลับไปดูเวลาก่อนไป
เพื่อความชัวร์
เราวิ่งไม่ได้เหรอ
เนี่ยอันนี้คือวิ่งมันมันได้แค่นี้
อ๋อ
โอ้โห
โอ้ยเฮียไม่ทัน
รถรถรถหวบเลย
มาแล้วมาแล้ว
ไม่รู้จะระแวงอะไรก่อนแดง
อ่าแดง
แดงน้ำเงิน
แดงน้ำเงิน
แดงน้ำเงินเขียว แดงน้ำเงินเขียวน้ำเงิน
แดงน้ำเงินเขียวน้ำเงินฟ้า
โอเคอ่ะ
มาแล้ว
ต่อต่อต่อ
มาแล้วไม่ทันอ่ะไอ้เหี้ย
คงไม่น่าทันหรอกอ่ะแต่เราเล่นเล่นแบบเป็นแนวทางก่อนจะได้รู้รอบต่อไปเราจะได้แบบเร็ว
แต่มันสุ่มหมดไงประเด็น
น่าเรียบร้อยอันนี้คือระเบิดอันนี้คือระเบิด ไม่ต้องตกใจไปมันคือระเบิด เออมันสุ่ม <laughs> มันก็สุ่มที่แบบ
โอเค
ไปมาเราก็ต้องแบบทำความคุ้นชินกับทุกอย่างให้มันโอเคก่อนแล้วกัน
ขอไอ้ลบเลขอันนั้นอะ
เออไอ้นั่นอ่ะอันนั้นโอเคกว่ามันง่ายดีไฟแดง
โอเคอยู่ อุ้ยเฮ้ยมันเวลามันห้านาทีนี่กูว่าไม่น่าดีเท่าไหร่อะอ่าโอเคเออแดงกันก็ก็ไปทางน้ำเงินไปทางฟ้าก่อน
อ่ามากับฟ้า เออเอาฟ้าก่อนเลย
เฮ้ยโอเคสิบเจ็ดอ่า
สิบเจ็ดใช่ไหม
ไม่ทำไม่ได้อันนี้ปุ๊บลบอันนี้ลบลบ
เย็ด เฮียมา
มาแล้วมาแล้ว
โอเค
โอเคไปแดง
เออเออเนี่ยมันง่ายดีไอ้ไอ้บวกลบเออเออ
เออ
เอ้ยมันได้อย่างงี้ดิวะ
อันนี้แล้วอันสุดท้ายอันสุดท้ายเออ
เอ้ยรู้รู้งานรู้งานอ่ะเนี่ยแหละมันจะได้เร็วหน่อย
ตามตามเส้นอะไรที่มันอ่านฝั่งนี้
อ่ะนี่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 อันนี้ก็กดตามจังหวะโอ้โห
เตรียมรอมันเลยเสียงมันจะมา
เอ้ย ต้องฟังเสียงอ่ะมันจะเออเพียมาเฮ้ย
อุ้ย
เฮียมายังไงวะมายังไงอ้าวฟ้า
ฟ้า
ฟ้าแดง ฟ้าแดงเขียว
ฟ้าแดงเขียว
ฟ้าแดง
ฟ้าแดงเขียวฟ้า ฟ้าแดงเขียวฟ้าฟ้าฟ้า
อ่าโอเค
โอเค
เหลืออะไรอีกวะเหลืออะไรอีกไปดูดิ
วิ่งต่อไปฝั่งนี้มีมีฝั่งนี้
เฮ้ยนี่โอ้ตัดสาเออ
เดี๋ยวรอตาตันรอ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 โอ้มา
อู้เร็วเร็วเร็ว
โอเคตาตาตัน
อ่าดูดูดู
อ่านอ่านโอเคตัดเขียวหลังจากแดงตัด อ่าเหลืองเป็นที่สี่ตัดเอ่อบลูตัดตัดตัดน้ำเงินเป็นที่สาม
อืมอืม
ตัดอ่าส้มเป็นที่ห้า green after red เฮียเดี๋ยวนะ เราได้สามสี่ห้ามาแล้วก็คือสามสี่ห้าคือน้ำเงินน้ำเงินเหลืองส้ม
สามสี่ห้า
ฉะนั้น งั้นต้องตัดแดงก่อน
อ่ะนะ
แล้วก็ตัดเขียว แต่มันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ตรงไหนวะ
เห็นมันมันมันแวบๆอยู่ข้างๆเนี่ยแต่มันไม่ยอมมาดู
นี่มาแล้วเอ้ยมาแล้วมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นตาไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่า แต่มันวิ่งอยู่อย่างนั้นอ่ะเห็นพี่เห็นตั้งนานแล้วนะ
จริงเหรอ
มันน่าจะบั๊กหรือเปล่า
วิ่งไปวิ่ง บักวะ
อ่าต่อต่อต่อเดี๋ยวเรามาดูนี่ดู
yellow เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อ blue blue น้ำเงินน้ำเงิน
น้ำเงิน
แล้วก็ต่อไปอ่า yellow ป่ะ yellow yellow แล้วส้ม อ่าแล้วก็หมด
Yes
สุดท้าย
มันไปมัน
เหลืออันสุดท้ายฝั่งนู้นฝั่งนู้น
โอเค
ทำมันเลยทำเลย
โอเคช่างแม่ง
ทำทำมันเลยทำทำให้มันให้มัน reset ป่ะ
ไปแล้ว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 
ปล่อยเอาเหี้ย
วิ่งไปแล้ว อ่าต่อเลย
อ๋ออันนี้เคยทำแล้วโอเคเดี๋ยวก่อนนะ
จำได้ไหมเนี่ย
จำไม่ได้แต่ว่า
อ่าเดี๋ยวมาดู
รู้รู้
ระแวงเหลือเกิน
yellow before cyan orange before red ตัดฟ้าเอ้ยนี่ไม่ไม่ทำมันสุ่มอีกอ่า
อืม
ฟ้าเป็นที่ห้าโอเค
อืมอืมอืม
อ่าเหลืองก่อนอ่ะงั้นเหลืองเป็นที่สี่ฟ้าห้าเดี๋ยวเพิ่งนะเหลืองสี่มาแล้วมาแล้วเหลืองสี่ฟ้าห้า
อ่าอ่า เฮ้ย
ส้มก่อนแดงโอ้โห เหลืองสี่ฟ้าห้า งั้นก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
อ่า อ่า
yellow before cyan อ่าโอเค orange before red ส้มก่อนส้มก่อน ส้มแดง ปุ๊บแล้วเดี๋ยวอ่า สี่ห้างั้นเหลืองที่สาม เหลืองสี่ฟ้าห้ามาแล้ว เหลืองสี่ฟ้าห้า เหลืองสี่ฟ้าห้าฉะนั้นมันจะเหลือต้องสุ่มกับเขียวเขียวแหละลองเขียวเขียว
อืม
แล้วอ่าเหลืองเออเหลืองสี่ฟ้าห้าเหลืองเหลืองแล้วก็ฟ้า
Yes
ออกวิ่งออกวิ่งออกใช่ไหม
ลุ้นชิบหายน่าจะใช่เออวิ่งออกวิ่งออก
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยทางออกมัน
แน่ใจว่าทางออก
นี่ทางเข้าไปสู่
อ้าว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยฟังฟัง เหมือนมันพูดอะไรสักอย่าง ไม่ได้ยิน อ่ะ
โอ้ยเหี้ย
อ้าวยังไง
เอ้าแล้วก็
ครับ แล้วก็ตัดจบแบบงงๆเลยคือสรุปยังไงดีวะเนี่ย โอ้แต่แต่ลุ้นมากไอ้นี่คือน่าจะเป็นเกมที่ลุ้นที่สุดละมันคือลุ้นว่าเวลามันจะหมดอะไรเงี้ยแล้วมันจะตูมนะฮะก็
ก็จะรู้
โอ้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวโอเคครับผมก็จบไปสำหรับเกมเอ่อ E.O.Dead นะครับผมการกู้ระเบิดที่น่ากลัวที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ครับมันลุ้นจริงๆมันลุ้นจริงๆคือแบบ ระแวงทั้งไอ้ตัวที่จะวิ่งมาหาเราระแวงทั้งเวลาด้วย
นี่ดีนะเล่นสองคนนะถ้าเล่นคนเดียวแม่งต้องคิดไปแล้วระแวงมันนะเว้ย
ไม่ เออเออแล้วมันไม่ไหวมันสติมันจะไปหมดแล้วมันจะจำไม่ได้
ดีแบบเออมีสองคนเนี้ยพี่พี่ก็นั่งระแวงไปผมก็คิดไง
เนี่ยแหละมันช่วย <laughs> พี่ก็จะรอมันก็จะเตรียมเอ่อเสียบมันอะไรอย่างงี้โอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้ครับผมใครมีความเห็นก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาได้ครับผมแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบอยากให้เราเล่นเกมแนว horror ต่อครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการแข่งเกมต่อไปโอ้คุณสมัยได้ฝากผมฝากได้เลยครับ
คิดดีๆเขาก่อนไปสมัครเป็นหน่วยกู้ระเบิดครับ <laughs> มึงก็ต้องมาคอยระแวงครับไปไปกันสองคนได้อย่าไปคนเดียวเฮีย งานเฮียอะไรไปคนเดียวเฮียคนโดนจับเป็นตัวประกันบ้าบอ
เออบ้าบอ นะครับผมก็โอเคเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรเราติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ